สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ พี่พลอยมาแวะซื้อผลไม้ มาเดินในตลาดลานโพมาซื้อผลไม้ แม่ค้าไปไหนคะ
เอาละครับ เอาเท่าไหร่จ๊ะ
พี่เอารวมกันได้ไหมคะ
ได้ครับ เอากี่สิบ40 50
โอ้ยเอา40ก็พอมั้ง
40พอได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกินเยอะแล้วเดี๋ยวไม่หมดอยากเห็นผ่านแล้วอยากกิน 40 บาท
น้ำอะไรไหมคะน้ำมะพร้าวมีนะ
แล้วพี่เอาอันนี้ เอาอย่างละหน่อยละหน่อย
นี่แถม
ที่นี่เป็นไงบ้างคะเงียบไหม
ใช่
ไม่ก็ไม่เงียบเท่าไหร่หรอก เนาะ
Thank you เงียบอยู่ครับ ไม่เท่าไหร่มากเลย
มากเลยแต่ก็สู้ๆกันไปเนาะ See you looking for อันนี้คือ อาหารแห้งของฝาก ที่นี่คือของฝาก อันนี้ปลาหมึก แต่พี่พลอยไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่อ่ะ น่ารักเดินเดี๋ยวเดิน แต่ผอมจังเลยอ่ะ แมว ของฝาก ถูกๆงั้นเลยเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะ
อะไรไหมจ๊ะ ข้าวต้มมัดจ้าไส้กล้วยถั่วดำค่ะลูก ทานดูไหมคะ อร่อยไหมจ๊ะเขาเรียกข้าวต้มหมูค่ะมัดใต้ไส้หมูถั่วเหลืองค่ะลูกไส้เค็ม
อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้มัดเท่าไหร่คะ
มัด15 บาทจ้ะ
เอา2 มัดค่ะ
นี่อร่อยนะ ทานได้สลัด
ปียวนปีเฮีย
เนี่ยสลัดอร่อยเนี่ย
อันนี้สลัดอะไร
สลัด ปูอัดจ้ะอร่อย
ฮะ มันใส่อะไรข้างในใส่อะไรเนี่ย
ใส่ผักค่ะผักไม่นั่นค่ะ
ไม่แกไม่กินหมูกินเนื้อกินไก่
ไม่ใช่ค่ะไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ตาสองอันไม่50ไว้ตอนเช้าแต่ตู้เย็นได้
ไม่เป็นไรค่ะอันเดียวก็พอ <laughs>
อันเดียวใช่ไหม จ้ะทั้งหมด60 บาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ นี่น้ำพริก ปลาร้าหรือปลาไอ้นั่นพริกไอ้มะขามด้วย
ไม่เป็นไรจ้า
140จ้ะอร่อยนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้คือตลาดลานโพ เดี๋ยวได้ลิตรบิดนี้ มีร้านดอกไม้ที่พลอยมาซื้อประจำตรงนี้ ที่พลอยมาซื้อประจำ ว่าจะมา เดินเล่นสวนสุขภาพลานโพสักหน่อยปิดตะกันก็เลยมาเดินซื้อของซื้อกับข้าวซื้อขนมซื้ออะไรกินกันแล้วกัน เนี่ยเนาะ นี่คือตลาด เสร็จแล้วเดินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับห้องละ <laughs> ก็จะไปเดินเล่นสวนสุขภาพสักหน่อยออกกำลังกายอย่างเงี้ยถ่ายวิดีโอเล่นโอ้ยอดเลย ปิดหมดเลยเนาะพี่พลอยก็ไม่รู้ไง พี่พลอยก็ไม่รู้ว่าเขาปิด สวนเนาะ ก็เลยอดเลย กลับละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า <laughs> ไป
Good.
บ๊ายบายไป
Ciao, ciao. Goodbye.